สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆนะคะทำเลดีๆ ราคาโดนใจให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะโมเมมาอยู่พิกัด ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ อยู่ทางด้านหลังของโมเมตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา หน้ากว้างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ลึกไปทางด้านนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ให้สังเกตดูจากกำแพงนะคะ กำแพงบ้านนะคะ อันนี้คือความลึกนะคะ ลึกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ หน้าแปลงนะคะ ก็จะติดถนน คอนกรีตแบบนี้นะคะ กว้างถึง แปด เมตรเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่ดินนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ จะหันไปทางด้านทิศใต้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากจะพาเพื่อนมาซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งแปลงได้นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ นี่นะคะ ก็ ให้สังเกตกำแพงตรงด้านนู้นนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ นู้นนะคะ ก็ ลึกมานะคะ ถึงกำแพงทางด้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ ความกว้างของแปลงที่ดินนะคะ ส่วนความลึกก็ให้ดูกำแพงตรงนี้นะคะ คือความลึกก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมด้านในนะคะ ของแปลง สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ดินแน่นนะคะ เมื่อตอนปี ห้าสี่ กับปีนี้นะคะ ที่ฝนตกน้ำเยอะๆนะคะ ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะคะ อยู่คลอง สิบสอง นะคะ ราคานะคะ อยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สาธารณูปโภคครบนะคะ น้ำ น้ำประปาไฟฟ้านะคะ ที่นี่คือครบนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ทางเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวทางด้านหลังที่ดินนะคะ ก็จะทำกำแพง แบบแบบนั้นเลยนะคะ ยาวมาถึงชนถึงแปลงนี้เลยนะคะ กำแพงด้านหลังนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินนะคะ แทบไม่ต้องถมเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมตัวอย่างนะคะ ก็ฝั่งนู้นนะคะ ก็ แบ่งแปลงขายด้วยนะคะ ขนาด ห้าสิบ ตารางวา หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ทางฝั่งนู้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ค่าโอนค่าภาษีนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มีวางท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้กล้อง แผ่นให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้คือท่อระบายน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คือพร้อมพร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวโมเมนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมแปลงตัวอย่างนะคะ ก็คือแปลงที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ ขนาดร้อยตารางวานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะแบ่งเป็นห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ก็เป็นถนนภาระจำยอมนะคะ ดูสังเกตได้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ ดินน้องดานะคะ เข้ามาทางดินน้องดา แล้วก็เลยดินน้องดามานิดนึงนะคะ แล้วก็เข้าซอยมานะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง สี่ร้อย เมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือแปลงตัวอย่างที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้คือขนาดร้อยตารางวานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือร้อยตารางวานะคะ สวยงามนะคะ เนี่ย ลูกค้า กั้นกำแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะ อันนี้คือร้อยตารางวา ถ้าลูกค้าที่ อยากได้ทำบ้าน หลังเล็กๆทำสวนนะคะ คือที่นี่นะคะ คือเหมาะนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ที่นี่น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ คือพร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้านะคะ เข้ามาชมที่ดินของเรานะคะ ที่ดินสวยนะคะ แปลงนี้ โมเมอยากแนะนำเลยนะคะ ทางเจ้าของนะคะก็มีแบบบ้านนะคะ ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากจะ เอาที่นะคะ เข้าธนาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ทางเจ้าของก็มีบริการทางด้านนี้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาชมนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ ห่างจากรังสิตนครนายกเพียง สี่ร้อย เมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆ อยู่ใกล้ตลาดสระบัว อยู่ อยู่ใกล้ อ่า ตรงนู้นก็เป็นถนนเลียบคลอง สิบสอง ที่จะวิ่งไปลำลูกกานะคะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ ที่นี่ก็น้ำประปาไฟฟ้าทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ นึกจะซื้อที่ดินนะคะ ให้นึกถึงโมเมขายที่ดินนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ